ครับนี่เราอยู่ที่ป้อมนะฮะแม่ป้อมข้าวพันผักนะฮะตรงนี้ใกล้กับดีดีอพาร์ตเมนต์นะฮะทุกคนดีดีอพาร์ตเมนต์ซึ่งเราเดินมาถูกไหมฮะเมื่อเช้าที่เราเดินมานู้นจากดีดี ทาราอินรีสอร์ทนะฮะก็เดินมานะฮะชมวิวมาเรื่อยๆแล้วเราก็มาเจอฮะ นึกไม่ถึงนะฮะว่าเราจะมาเจอ อาหารเป็นก็อาหารประจำจังหวัดของที่นี่เลยนะตอนนี้ข้าวพันผักเมนูผักแป้งเนี่ยทุกคน นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกอะไร สี่แยกไฟแดงสี่แยกหนองผาใช่ไหมฮะ
มีพันสองจุดร้อย
นะฮะเนี่ยฮะลูกค้าก็จะมา ที่นี่ก็จะรู้จักกันทุกคนหมี่พันเขาเรียกว่าหมี่พันนะฮะนี่ฮะ นะฮะเดินมาถนนนี้ก็เรียกศรีอุตรานอกใช่ไหม ร้านอาหารเยอะหาแถวนี้ของกินเพียบเลยนะเขาบอกแต่เรายังไม่เดินไปนะเพราะเมมเต็มบ่อยมากเป็นอะไรแล้วก็แบตหมดไวมากเราต้องรีบถ่ายทุกคนนี่ฮะป้ายใหญ่โตอลังการเดี๋ยวเราไปทานกันทุกคน ตำนานป้อมข้าวพันผัก อันนี้ฮะแม่ป้อม ชาวลับแลโดยกำเนิดเลยนะฮะ นี่ฮะเป็นตำนานไปเลยนะฮะ ที่ใครมาอุตรดิตถ์เนี่ยเราเกือบจะไม่ได้ทานฮะทุกคนจะบอกให้ไม่นึกถึงเลยว่า เราจะมาได้พักใกล้กับป้อมข้าวพันผักทุกคนนี้เจ้าของแท้ดั้งเดิมนะฮะเป็นโอท็อปเจ้าแรกเลยนะฮะเปิดร้านมาตั้งแต่ปี 2548 นะทุกคนเป็นอาหารประจำจังหวัดทุกคนจ๋า เมนูเขาเยอะเลยนะฮะทุกคน ข้าวพันผักข้าวพันไม้ข้าวพันไม้พริกข้าวพันไข่ม้วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาชิมกันทุกคน มีข้าวพันผักสุกี้อันนี้ข้าวพันผัก ต้นตำรับค่ะทุกคน อันนี้ข้าวพันผักหมูตุ๋นจะต้องเป็นแบบซุปอย่างนี้
อันนี้มีพัน
อันนี้หมี่พันนะฮะ
มีพันลับแล
มีพันลับแลทุกคน นะฮะมีพันลับแลคืออันนี้ในเมนู มีพันลับแล ข้าวพันผักทุกคนถ้ามาอุตรดิตถ์ต้องไม่พลาดนะจ๊ะนอกจากลางสาดต้นสัก นะฮะ อันนี้
ไข่ม้วนพันไม้พันไม้พริกค่ะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว
ทุกคนจริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะฮะแต่นี้เราใส่ไปอาจจะครั้งแรกในชีวิต นะฮะ อืม อืมอร่อยทุกคน นะฮะอร่อยนะมันอร่อยอะทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อุตรดิตถ์นะครับทุกคนจ๋า อาหารประจำจังหวัด อืม อืม สุขภาพค่ะเหมือนสุกี้เลยเนาะ อืมอร่อยมาก อืม เชื่อว่า บุคคลของโลกหลายคนไม่ได้มีโอกาสได้กินแบบนี้แน่นอน ใช่ไหม ของดีๆแบบเนี้ย ต้องโชคชะตาเท่านั้นนะครับบางทีถึงจะได้กิน อืม อืม อร่อยมาก นุ่มมากอืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืม ร้านเปิดทุกวันนะทุกคน แต่ว่าปิด6โมง ปิด6โมงเย็นจ้ะ อืม อร่อยมาก อืมอันนี้เป็นแบบสุกี้นะครับทุกคนจ๋า น่าทานมากเลย เป็นน้ำสุกี้ค่ะเป็น ข้าวพันผัก อืม อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยมากเลยทุกคน เราจะกินหมดไหมเนี่ยเยอะแยะอย่างเงี้ย อืม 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 เข้าใจ เข้าใจทำนะ ทุกคน ใครจะเพิ่มซอสได้นะครับ อืม อืมอร่อย เป็นเน้นผักกับแป้งหน่อยๆทุกคนเนาะ นี่ค่ะดูสิ อืม เข้าใจทำสูตรเนาะ เข้าใจคิด อร่อย อืม นี่ครับใครที่ชอบแบบเพิ่มหวานจากซอสพริกหน่อยมะเขือเทศอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยจะมีซอสทุกคน ก็บีบลงไปได้เลย อืม อื อร่อยมาก อร่อยสุขภาพมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็น นะฮะจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วทุกคน อย่างนี้เลยจ้า อร่อย เข้าใจคิดเนาะ อร่อย อร่อยมากทุกคนไปเยอะมาก อร่อย original อร่อย อันนี้เป็นแนวสุกี้ทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ เข้ากันนะฮะ นะฮะ วันบอกมีวุ้นเส้นด้วยทุกคน เหมาะมากใครที่ชอบสายแบบลดน้ำหนักหุ่นสวยอร่อย แซ่บ อร่อยมาก เนี่ยทุกคนดูสิคิดได้ยังไงอะเมนูแบบนี้ทุกคนดูสิ เลิศมากเดี๋ยวนี้มีหลายร้านเลยนะนี่คือ original นะฮะทุกคน original ฮะแม่ป้อมข้าวพันผัก ตรงนี้เขาเรียกว่าสาขาสี่แยกหนองผาไหนสี่แยกหนองผามันมีแค่3แยกไม่ใช่เหรอ4เหรอฮะอ๋อ เนี่ย4ค่ะทุกคน อ๋อนู้น4ค่ะทุกคนไปทางนู้นฮะนี่ร้าน นี่ฮะทุกคนว้ายเดี๋ยวเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคนรีบตัดนะฮะรีบสำเร็จนะฮะนี่ฮะนอกจากนี้ก็จะมีพวกปอเปี๊ยะ ด้วยนะฮะ คนจะ ทำเลทองมากๆเลยนี่ฮะ ทุกคนต้องมานะจ๊ะอุตรดิตถ์จะอาหารประจำจังหวัดนะฮะข้าวพันห่อฮะนี่ original ต้นกำเนิดเลยนะฮะทุกคน นี่เดี๋ยวนี้มีเต็มไปหมดนะแต่ก็ยังหากินยากอยู่นะทุกคนจ๋า นะฮะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะฮะทุกคน ต้นกำเนิดเป็นครับเป็นอาหารพื้นเมืองของลับแล นี่ฮะบรรยากาศทุกคนสี่แยกนะฮะหนองผา ซ้ายมือไปโรงพยาบาล ขวามือก็จะไปเป็นย่านชุมชน จริงๆเราน่าที่จะ เดินไปตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้ฮะเขาบอกมีของขายเต็มเลยทุกคนอุ้ยอร่อยมากทุกคนอร่อยอร่อยมากสำหรับสายที่ผักสุขภาพ เน้นผักสุขภาพนะ อร่อยแบบเรากินปกติเราจะชอบกินสลัดอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วมาเจอเนี่ยฮะป้อมข้าวพันผักนะอุ๊ยชอบใหญ่เลยนะฮะชอบมากเดี๋ยวจะมาแซบต่อนี่ฮะทุกคน มาแซบต่อที่พักดีดีอพาร์ตเมนต์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับดีๆทาราอินรีสอร์ทที่สวยมากริมแม่น้ำน่านทุกคนแต่ที่นี่จะเป็นบรรยากาศอีกในเมืองเนาะเดี๋ยวจะเดินไปเดี๋ยวดูทีดูฟ้าฝนทุกคนว่าจะไปงานลางสาดไหมหรือนั่งดื่มด่ำกับความเย็นฉ่ำในแอร์นะฮะในห้องแล้วก็กินลางสาดแล้วก็กิน นี่ฮะข้าวพันผักไปอีกนะฮะทุกคนตอนนี้แน่นท้องมากเพราะวันนี้รีวิวมาทั้งวันเลยทุกคน <laughs> แบบว่ากินแต่ของดีๆทั้งวันเลยฮะทุกคน